อยู่กับเรื่องของชัชชาติดีกว่า
ค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะครับว่าดร.ชัชชาติเองก็ถูกร้องหลายเรื่องมากเลยใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ นักร้องขาประจำก็ร้องอยู่ค่ะ
วันนี้จะมีอะไรครับ
วันนี้คุณศรีสุวรรณจันยาเขาประกาศชัดเจนเลยนะคะว่าเขาจะเดินทางนะคะไปยื่นแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษคุณชัชชาติค่ะกรณีป้ายหาเสียงเลือกตั้งนั่นแหละไม่เก็บป้าย
ด้วยความเคารพประเด็นนี้ ศรีสุวรรณไปร้องมา2โรงพักแล้วล่ะวันนี้จะร้องเป็นโรงพักที่3 แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือวันนี้จะมีการประชุมคณะกรรมการกกต.
ค่ะ ค่ะ จะรู้ผลแล้วจะรู้ผลแล้วรับรองผลการเลือกตั้ง
เพื่อพิจารณาจะรับรองไม่รับรองผลการเลือกตั้งกรณีดร.ชัชชาติ
ค่ะ
แน่นอนที่สุดกระบวนการในการพิจารณาจะรับรองไม่รับรองผลการเลือกตั้งก็ย่อมจะต้องพิจารณาว่ามีใครร้องมีใครแย้งมีใครค้านอะไรอย่างไรหรือไม่มีใครกล่าวหาชัชชาติหรือไม่
ค่ะ
ข้อกล่าวหานั้นฟังได้ฟังไม่ได้
อืม
จะวินิจฉัยอย่างไร
ค่ะ
มันต้องเริ่มจากการวินิจฉัยข้อกล่าวหาชัชชาติก่อน
ค่ะ
เท่าที่ไล่เรียงกันนะ
อืม
ข้อกล่าวหาชัชชาติข้อร้องเรียนดร.ชัชชาติสรุปได้ถึงเช้าวันนี้มีอยู่3ข้อกล่าวหาด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ3ข้อกล่าวหาค่ะ
ข้อกล่าวหาที่1
ข้อกล่าวหาแรกนะคะก็คือสัญญาว่าจะให้ค่ะมี
สัญญาว่าจะให้
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเนี่ยทีมงานคุณชัชชาติเนี่ยสัญญาว่าจะให้ตอนหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทมประกาศให้ประชาชนนำป้ายหาเสียงไวนิลไปรีไซเคิลเป็นกระเป๋าและผ้ากันเปื้อนได้
พูดกันง่ายๆหย่อนบัตรเสร็จสรรพเรียบร้อย
อืม ค่ะ
หลังวันเลือกตั้ง
อืม
พ่อแม่พี่น้อง ปลดเอาป้ายไวนิลของดร.ชัชชาติไปพับตามรอยปรุ ที่ทำมาให้เรียบร้อยแล้ว
เอาไปเย็บ อืม
แล้วก็เย็บอีกนิดหน่อยมันจะกลายเป็นกระเป๋าได้นะมันจะกลายเป็นผ้ากันเปื้อนได้นะ
ใช่ค่ะ
เป็นแนวคิดรีไซเคิลป้ายหาเสียง เป็นแนวคิดในการที่จะแปรรูปขยะทางการเมืองให้เป็น
ประโยชน์
ของที่มีประโยชน์ต่อชีวิตของผู้คน
ใช่ค่ะลดขยะลดขยะ
ลดขยะ
อืมอืม
ทางการเมือง
ใช่ค่ะ <laughs> ลดขยะโอ้ยตาย
มีคนกล่าวหาว่าไอ้อย่างเงี้ยสัญญาว่าจะให้
สัญญาว่าจะให้นี่อืม
สัญญาว่าจะให้อะไรให้กระเป๋ารีไซเคิลให้ผ้ากันเปื้อนรีไซเคิล
อืม แต่ไปเย็บเองนะ แต่ไปเย็บเองนะอืม
ดังนั้นต้องสอยต้องไม่รับรอง
อืม
ข้อกล่าวหาข้อที่2
ด้อยค่าระบบราชการเพราะไปกล่าวหาว่าระบบราชการเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงาน
ก็ แล้วมันผิดตรงไหนแล้วมันด้อยค่าตรงไหนอะ
อย่างคนวิจารณ์เนี่ยจะถือว่าถูกกล่าวหาแบบนี้ด้อยค่าด้วยไหมเนี่ย <laughs> ได้ค่าตรงไหนแสดงความคิดเห็นหรือเปล่า
ข้อกล่าวหาข้อที่3
ข้อที่3ก็นี่ไงไม่เก็บป้ายหาเสียงภายใน3วันหลังจากเลือกตั้งมาแล้ว22ถือว่าเป็นการขัดคำสั่งเจ้าพนักงานตามปอ368แล้วก็ผิดพรบรักษาความสะอาดของกทมด้วย
วัดใจ กกต.วันนี้ จะเด้งรับ3ข้อกล่าวหานี้หรือไม่
แล้วจะมีผลอย่างไร
หรือจะยื้อการรับรองผลการเลือกตั้งกรณีดร.ชัชชาติออกไปอีก
ใช่ค่ะที่สำคัญพี่ศรี 9 โมงเช้าวันจันทร์ที่30เขาก็จะไปกกต.ด้วยเขาบอก
ก็ว่ากันไปหวังไปพี่ศรี
พี่ศรีสุวรรณเนี่ยแหละ
ไอ้เรื่องป้ายไวนิลนะที่นำไปรีไซเคิลได้นะ
อืม
ข้อกฎหมายเป็นอย่างไรผมไม่รู้นะ
ค่ะ
แต่ในแง่ของชาวบ้านน่ะ มีความรู้สึกว่ามันเป็นข้อกล่าวหาที่มันหยุมหยิมจุกจิก ด้อยค่าระบบราชการนี่ยิ่งแล้วกันไปใหญ่
บางคนบอกว่าเอ๊ะถ้าเป็นเมืองนอกนี่เขาจะชื่นชมเลยนะเป็นการลดขยะนะการเป็นการเอามาใช้ประโยชน์ได้อ่ะแล้วแต่
อ่ะโอเค แล้วแต่เราจะไม่ให้ความเห็นมากไปกว่านี้เดี๋ยวจะหาว่าเราเป็นสื่อแล้วไปชี้นำกกต.ที่เขาจะประชุมพิจารณากันในวันนี้
เข้าข้าง เดี๋ยววันนี้ก็รู้แล้วกันรอตอนบ่าย
ในวันนี้ก็รู้ในวันนี้ก็รู้
ก่อนเดี๋ยวเขาประชุมกันตอนบ่ายโมง